ายสยายปีกเฉกเช่นหงแดงลิเวอร์พูล ขอบคุณ เอฟ ซี และนุชขอบคุณท่านผู้ชมมากครับทุกท่าน ผมแสดงทุกปีครับวันที่เก้ากันยาเป็นงานของคุณแม่ กุหลาบวงสุวรรณ ลูกเต้าเราหลานพี่ชายพี่สาว ลูกหลานทุกคนร่วมกันจัดงานปีนี้เป็นปีที่แปดนะครับ ขอบคุณน้องแจ๊คขอบคุณคุณณัฐวรินทร์วงสุวรรณน้องอุ้ยเป็นแม่งานใหญ่ขอบคุณโบ๊ทกันนิกาวงสุวรรณ ผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ขอบคุณ ทีมงานพิพาทเลือดผม ลูกแกะ ของพ่อผู้ใหญ่ถาวร ตีกันมาตั้งแต่เขาอายุไม่ได้ตีต่อยครับเป็นบรรเลงเพลงรับรองตั้งแต่เขาอายุสิบแปดเขาแก่ผมปีผมอายุสิบเจ็ดตอนนี้เขาห้าห้าผมห้าสิบสี่ ตีกันไม่เคยเลือนหายไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่ารับเชิญมากมายนะครับ พี่ชายชลมรักผมชลมเล็กพี่สาวสุจินดา แล้วก็พี่ชาย พระเอกคริสเตียนวันนี้ขอบคุณพี่พี่คริสเตียนมานะเป็นกำลังใจ แล้วก็พระเอกมดดำใจดี ลูกสาวทุเลคุณาพร้อม พี่ชายน้องโอ๊ตโอป้าโอ๊ตพระเอกเกาหลีหล่อมาก ทัพทีเสียงหรือเปล่าเป็นการเสียเวลาครับหลานมากมายคณะผมหล่อมากแล้วรับเชิญหล่อมาอีก พี่หนุ่มเทพชา ไม่แกไม่ยอมหน้าตาแกไม่เปลี่ยนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจแล้วแกก็มาทุกปี ผมก็สงสัยเลยพี่จะมาทำไมตั้งนานมามางานผมทุกปีเลยยี่สิบปีแล้วไม่ว่าจะเป็นงานอะไรแกต้องมา เขาเรียกว่ารักกันมากวันนี้ เอามังกรอย่าแซวไอ้มังกรมันแซวแล้วมันดารารับเชิญเสร็จ ประเดิมเพลงแรกครับให้กับพระเอกผู้นำทีมงานครับเสียงปรบมือให้กับโอป้าโอ๊ต นที วงสุวรรณครับ แล้วก็เดี๋ยวพบพระเอกรับเชิญท่านต่อไป
Test test
เดี๋ยวโอป้าโอ๊ตจะแต่งตัวลิเกให้ดูนะครับ
ขอดูได้ครับ
หล่อมากครับหลานชายผมคนนี้
แล้วก็เราเรื่องเพลงนะฮะแล้วก็จะแต่งตัวนะฮะเราเปลี่ยนเพลงกับศิลปินท่านอื่นนะครับ แบกรักมานา มานาแสนนานเป็นที่อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วย แบ่งเบา เธอคือ ก็เพ้อเพ้อ วันยิ่งหงอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อย จนเมื่อยหัวใจเก็บทนเฝ้าเดียวหาใครสักคน จวบจนมาพบแก้วตา และเธอก็คิดมา ยิ่งนานยิ่งโหยห เมื่อใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ ลับลับจากชายอย่างฉัน เราเจ็บแค่ ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีคิดก่อกรอกใคร ถ้า เธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากการสวัสดีเจวิตด้วยเจวิตตะโกนเรียกผมว่าเนี่ย เรากำลังไปนะหาเจวิตซะหน่อย คิดว่าลืมร้องแล้วนะเนี่ย
จุด
เป็นเธอได้ไหม เป็นเจเพชรได้ ไหม ที่จะเป็นใจของเนี้ย รักรักจากชายอย่างฉัน เราเจ็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ ขอบคุณเจวิตมากนะครับ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีคิดก่อรอใคร ถ้า เธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกประจำทีมงานครับโอป้าโอ๊ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ให้เขาไปแต่งตัวทำการแสดง วันนี้พระเอกมากมายก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ้าวแต่งตัวไม่ใช่เหรอ
หล่อก็หล่อ คนหล่อนะไม่ต้องอายเขาจะยืนสักชั่วโมงเขาก็เขาก็เขาก็ดูเราว่าเขาเป็นคนหล่อมากหลานคนนี้มีอะไรกล่าวท่านผู้ชมนั่นเองกล่าวไปย่านิดนึงไหมเนี่ยย่าแปดปีแล้วนะ
แปดปีแล้วเหรอ
แปดปีแล้วคิวต่อไปก็ ยาก